สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับ PL MOTOR นะครับวันนี้ลูกค้า Mu-X นะครับ 2014 นะครับมาอัปเกรดกล้องรอบคัน 360 องศานะครับตัวนี้นะครับติดตั้งแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาในการถอยจอดในที่แคบนะครับหรือใช้รถใหญ่ๆนะครับแล้วก็กะระยะลำบากนะครับตัวนี้จะช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูรีวิวในการติดตั้งกันเลยนะครับติดตั้งเรียบร้อยนะครับสำหรับจอ Android กล้องรอบคัน PL MOTOR ขนาด 9 นิ้วนะครับหน้ากากตรงรุ่นสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ฟังก์ชันที่ลูกค้าจะได้เพิ่มเติมมาเลยนะครับนี่เข้าเกียร์ถอยครับปึ๊บ นี่นะครับจะสังเกตว่านะครับมีภาพให้ 2 มุมมองนะครับมุมมองแรกเป็น Bird Eye View นะครับนี่สามารถดูรอบคันได้เลยชัดเจนนะครับมุมมองที่ 2 เป็นกล้องถอยครับพร้อมกับเส้นนี่แล้วก็เดี๋ยวลองทดลองถอยให้ดูเลยนะครับ ว่าเป็นไงบ้างอันนี้ถอยหลัง ปึ๊บนะครับ ค่อยถอยนะครับ นี่ลูกค้าจะเห็นเลยว่ามีอะไรอยู่ด้านข้างบ้างนะครับอันนี้สะดวกมากเลยนะครับสำหรับใครที่ใช้รถคันใหญ่ๆนะครับ หรือว่าถอยหลังไม่ค่อยเก่งนะครับ นี่พอเราถอยไปปุ๊บเห็นไหมครับ ข้างหลังมีต้นไม้อยู่นะครับ กล้องก็จะแสดงตรงนี้ก็ดูตรงนี้ได้นะครับนี่พอถึงแล้วปุ๊บก็หยุด นะครับ นี่อันนี้คือฟังก์ชันตอนถอยหลังนะครับผม กล้องจะสามารถสลับมุมเป็นมุมเวลาเปิดไฟเลี้ยวได้แบบนี้นะครับ อันนี้เลี้ยวขวานะครับเปิดเลี้ยวซ้าย แล้วก็ตัวนี้นะครับ ลูกค้าสามารถกดดูภาพได้เองตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุม 3D นะครับ 2D ต่างๆ หน้าหลังนะครับ ซ้ายขวานี่กดดูได้ถึง 18 มุมมองนะครับ นี่ชัดเจนมากเลยนะครับ สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์รอบคันตลอดเวลาไว้ที่ตัวจอได้เลยนะครับ สามารถดูไฟล์ย้อนหลังได้นะครับ นี่ลูกค้ากดดูได้เลย นี่นะครับ อันนี้จะเป็นภาพย้อนหลังนะครับ ที่บันทึกไว้จากกล้อง 4 ตัวนะครับ โดยตัวนี้จะบันทึกลงไว้ใน USB เลยนะครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุลูกค้าเปิดดูได้จากที่จอเลยนะครับ นี่ภาพคมชัดแน่นอน ไม่ต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือว่าทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ บันทึกให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ลบให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องลบซ้ำเรามาลองถอยจอดกันดูนะครับ นี่จอดเทียบฟุตบาทว่าทำไงบ้างนะครับอันดับแรกเราเปิดไฟเลี้ยวตีรอไว้เลยนะครับ นี่ เราก็จะเห็นมุมมองล้อนะครับ นี่ลูกค้าเห็นได้เลยว่าล้อเนี่ยใกล้กับฟุตบาทอะไรหรือเปล่านะครับแต่กูมองนี้นะครับ เห็นชัดเจนว่า รถมันตรงหรือยังนะครับ นี่เวลาใช้งานก็ขยับขยับปึ๊บปึ๊บปึ๊บให้รถตรงเราก็จอดนะครับ เราก็ทำล้อตรงได้นะครับ นี่ลูกค้าจะเห็นล้อเลยนะครับ หรือจะปรับมุมมองดูจากตรงนี้ได้หมดทุกมุมมองนะครับ ซ้ายขวา นี่ เห็นไหมครับ ตรงเป๊ะสะดวกกว่าเดิมเยอะนะครับ จอ Android ของเรานะครับ นอกจากจะมีกล้องรอบคันแล้วนะครับ สามารถดูหนังฟังเพลงดู Netflix นะครับ Apple CarPlay Android Auto ได้ครบนะครับเดี๋ยวมาลองดูเล่นแบบGoogle Map กันนะครับ นี่เดี๋ยวเราเปิด 2 จอให้ดูเลย ตัวนี้เปิด 2 จอได้นะครับ ความเร็วลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับนี่เราเล่นให้ดูเลยนะครับ ว่าลื่นไหลติดมือใช้งานแอปพลิเคชันพื้นฐานได้ครบครับผม นี่ความเร็วประมาณนี้นะครับ เปิด map ได้พร้อมกันเลย นี่นะครับ ลงแอปต่างๆ ให้ครบ มาต่อกันที่ CarPlay นะครับ ตัวนี้เชื่อมต่อ CarPlay ให้แบบไร้สายนะครับ เชื่อมต่ออัตโนมัติทุกครั้งที่สตาร์ทรถนะครับ นี่ อันนี้ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ นี่ลูกค้าก็เปิดเล่นได้เลยนะครับ เวลาเราฟังเพลงเราเปิดที่ตรงนี้นะครับ จะไปขึ้นที่หน้าจอ นี่ นะครับ เป็นเพลง นะครับ Google Map ก็แสดงครบนะครับ นี่ โอเคครับผมใครสนใจติดตั้งนะครับ หน้าจอ Android พร้อมกับกล้อง 360 เข้ามาได้ที่หน้าร้านนะครับ PL MOTOR อยู่ที่นครปฐมนะครับ ตัวนี้นะครับติดตั้งไม่นานนะครับ ใช้งานสะดวกสบายในราคาหลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับ มีให้เลือกครบทุกสเปค โอเคครับขอบคุณมากครับ